ของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้มาประชาสัมพันธ์เนาะวันนี้ไอ้นี่ถือว่าได้มาจะประชาสัมพันธ์ร้านของเราด้วยให้เป็นที่รู้จัก
ค่ะ ขายแล้วก็เป็นการสร้าง
นะครับในรอบคนนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่าง ตามนายอำเภอเซ็นเกียรติบัตรอยู่ประกาศนียบัตรอยู่นะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยว
มั่นใจได้ว่าท่านได้ค่าค่ารางวัลแน่นอนมาแล้วที่ซองมาเรียบร้อย
อ่าตามมาแล้วตัว
ผู้ว่าช่วยในเรื่องของคนพิการในเรื่องของอาชีพอะไรต่างๆนะคะเราก็มาช่วย
คะแนนเนี้ยเรียบร้อยแล้วแต่ยังรออยู่นิดนึงรอได้ครับรอไป
ใบประกาศไหม
ปริ้นใบประกาศ
โอเค
อ่าเดี๋ยว เมื่อที่เราบอกไปนะเดี๋ยวรางวัลชมเชยเดี๋ยวผมก็ประกาศส่วนย่าง
ส่วนย่างมดนะคะการการปลูกแตงโมมันก็จะไม่มีพอไม่มีปุ๊บตอนนี้ก็ ขยับขยายไป
แล้วแต่ชื่อแต่ละปีเหมือนกันไม่ไม่เหมือนนะ
แล้วแต่ชื่อของแต่ละปีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จัดทุกปีนะบางปีก็เว้นวรรคเลยร้อยสิบเอ็ดปีไม่ใช่มีร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยสิบนะคะในการก้องจัดดีว่านะ
อ๋อครับ ครับ อาจจะไปพิษนะ
ค่ะ
นะครับเราไม่ได้จัดทีสลากการล่างเก่าแล้วนะ
เดิม เดิมจัดที่ศาลา
อ่านะครับตอนนี้นะครับก็รอประกาศสักเล็กน้อยนะครับใจเย็นๆนะครับกดว่าทำ
ค่ะ ได้ไหมค่าใช้จ่ายนะคะเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะออกมาถึงว่าทำไอฟรีเลยให้กับการในการชิมเลยนะคะเข้ามาดูนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะอดีตผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สุกิจกาการนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่ปัจจุบันสิผู้ใหญ่เสรีเมื่อกี้กันเนี่ยเดี๋ยวแวบๆนะคะแต่ลืมแต่ให้เออชื่อช่วยบอกไม้บอกมือก็แล้วกันนะคะเพราะว่าไม่ในเรื่องของ สมาชิกที่จะเข้ามา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทข้าวล่ามดีซี่ทับปุดนี้ถ้วยรางวัลช่วยไหมอ่ะ
ช่วยไหมครับ
เห็นว่าข้างในไส้ทองไว้กันนะ ไส้ทองไว้เรียบร้อยละมูลค่าน่าจะมาเอาเงินรางวัลท่านกระซิบลงมาแล้วนะคะว่าท่านคนที่เข้ามาชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีที่มีช่างภาพระดับจังหวัดนะคะมาถ่ายทำนะคะขั้นตอนกระบวนการในเรื่องของการประกวดในวันนี้นะคะและเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกับ ท่านนายอำเภอด้วยนะคะเพื่อที่จะเอาไปประชาสัมพันธ์ให้คิดว่าคืนนี้พอเรานั่งชมกันได้เลยนะคะหน้าจอโทรทัศน์
ครับผม
ช่องหน่อยซี่ช่องซี่นะคะท่านสามารถชมได้เลยนะคะโอ้แน่นอน
แน่นอน ถ้าชงไม่มีชงไม่มีซี่ออกมาแล้วนะ
เออช่องไม่ ช่องไม่มีซี่กันนะ เอากินกินกิน เรื่องอะไรถ้าอยู่นั่นนี่เซลโกกวนนะคะเซลโกกวนเมื่อกี้โกกวนให้แนวคิดว่า
ศนียบัตรได้ทุกที
ได้ทุกทีม
นะครับแต่สิ่งที่ได้ไม่เหมือนกันคือถ้วยรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ถ้วยรางวัลนี้เราให้สำหรับรางวัลชนะเลิศเท่านั้น
ค่ะในการผีบอกแล้วว่าปีนี้เราถึงกับโกปีโอ
เออวันนั้นเนี่ย วันนั้นเนี่ยอธิบายกันนิดหนึ่ง
เที่ยวล่าอาจจะไม่ว่าโดยเฉพาะของสังคมเที่ยวล่าจะไม่ว่าไม่มันโกปีโอนะคะจะชงกับทุ่งชง
อ่า ครับ
กับทุ่งนมมัน
อ่าอ่าอ่า
นะคะเอาชงใช้วิธีการชงไม่ได้เอาไม่ได้เอากาแฟปกตินี่แหละมาใส่โกโก้แล้วก็ใส่น้ำตาลนะไม่ใช่ไม่ใช่
ให้กับทีมน้องออกัสด้วยครับ นะครับเหลือชนะเลิศข้าวหลามดีสีทับบุตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่
ได้แก่
แทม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  ได้แก่ทีม ข้าวหลามโคกเจริญข้าวหลามโคกเจริญโอเคครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอทับปุดครับนายดำรง
หนึ่งสองสาม
เป๊ปซี่
กดไลค์หนึ่งรูปค่ะกดไลค์
อ่ากดไลค์ครับผมกับ
เยี่ยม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 ค่ะเยี่ยมเยี่ยมก่อน
ครับผม อ่า
อยู่ในถ้วยค่ะ
ขอเชิญมารับถ้วยด้วย
ได้ถึงหนึ่งพุทธทำในตู้เลย
เดี๋ยวทับปุดขยับนิดเดียวครับขยับนิดนึง
เอาให้สัญญาณนะคะหนึ่งสองสามเชะ
อ่า
หนึ่งสอง
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเรียนเชิญท่านวิสุทธิ์ทองเจิมครับท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอทับปุดนะครับเป็น
เอามองกล้องค่ะ
เป๊ปซี่
หนึ่งสองสาม